สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมผมแนะนำนี่เลยครับ กลุ่มแอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสน คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะครับผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง สิบห้า ตัวละครสายหมัดนะครับผมที่ควรจะมีไว้ใน ไอ ดี นะครับผมหรือว่าเป็น สิบห้า ตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งที่สุดสำหรับผมใน meta ปัจจุบันนี้นะฮะแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะฮะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันในคลิปเลยครับ มาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะผมนั่นคือแซมปีดักลาสบูเลตนั่นเองนะผมเป็นตัวละครที่ถูก rework มาแล้วนะผมรอบหนึ่งนะฮะทำให้ตัวละครนี้มันเก่งขึ้นมากๆเลยนะผมจากเดิมที่เล่นไม่ค่อยจะได้ใน meta นะฮะแต่หลังจากถูก rework มาเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับ skill ทั้งสอง skill นะผมมีทั้ง skill ชาร์จแล้วก็ skill ต่อยระยะไกลนะฮะก็หมายถึงว่าจะพุ่งไประยะไกลด้วยเหมือนกัน skill ที่หนึ่งเนี่ยสามารถผลักศัตรูให้กระเด็นออกจากธงได้ด้วยนะผมไม่ใช่การ knockback นะผมมันเป็นแค่การดันศัตรูให้ออกไปแล้วก็ไปต่อยนะผมซึ่งมันจะทำให้ตัวละครสายโล่บางตัวเนี่ยถูกตีนอกธงได้แบบงงๆเลยนะผมทั้งที่ตัวเองเป็นการ knockback นะฮะแต่ถ้าโดนท่านี้เข้าไปคือมันต่อยแล้วมันดันคนออกไปนะผมจากธงนะสามารถเปิดช่องให้เพื่อนสามารถเข้ามาดึงธงได้ หรือว่าเราสามารถไปสู้กับศัตรูตัวที่เป็นสายโล่นอกธงได้ด้วยนะผมตัว skill ที่สองนะผมระหว่างที่เรากดชาร์จเนี่ยมีลด damage ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมแล้วก็ถ้าเกิดทุบลงพื้นเนี่ยทำให้ศัตรูติดสั่นไหวนะผมนั่นเป็นการ set fight ด้วยนะฮะทำให้หลังจากนั้นเราสามารถที่จะใช้ skill ใส่ศัตรูเนี่ยโดยที่เขาไม่สามารถขัดขืนหรือ dodge ได้ด้วยนะผม attack เพิ่ม สามสิบ defense เพิ่ม ยี่สิบ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่มความถึกให้ตัวเองพร้อมกับเพิ่ม damage ให้ตัวเองไปแบบดื้อๆเลยหลังจากที่ใช้ skill สองนะฮะนอกจากนั้นยังไม่พอนะผมยังมีการเพิ่มเลือดให้ตัวเองด้วยนะฮะจาก skill สองนะครับผม ถ้าชาร์จไม่เต็มก็เพิ่ม สองร้อย หน่วยนะครับผม ถ้าเกิดชาร์จเต็มก็เพิ่ม สามร้อยห้าสิบ หน่วยนะฮะ ซึ่งค่อนข้างที่จะดีมากๆ สายหมัดไม่ค่อยจะมี skill ที่เพิ่มเลือดตัวเองแบบนี้เลยนะครับผมอีก trait หนึ่งที่สำคัญเลยนะผมก็คือการโจมตีพวกโจรสลัดโรเจอร์นะฮะ มันจะทำให้ตัด dodge เขาได้ด้วยนะผมและยังไม่พอนะทำ damage แรงขึ้นด้วยนะผม แต่ข้อเสียเลยนะผมลูกเรือโรเจอร์ทั้งหลายหรือว่าอดีตลูกเรือโรเจอร์ทั้งหลายนะส่วนใหญ่เป็นสีเขียวนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นตัวละครโรเจอร์เองนะหลักๆที่มีใน meta นะผมจะเป็นแชงคูสตัวใหม่ก็ดีนะผมก็เป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นพิเศษเวลาที่เข้า fight กับตัวละครเหล่านี้นะหรือจะเป็นโอเด้งก็ดีนะผมก็สีเขียวหมดเลยนะผมตัวละครมันค่อนข้างที่จะแพ้สีถ้าเกิดบูเลตอะเป็นตัวละครสีแดงผมเชื่อเลยว่ามันจะอยู่ใน top top ของ meta แน่นอนนะ ตัวละครถัดไปนะผมคือชิริวนั่นเองนะผมกลุ่มโจรสลัดหนวดดำหรือว่าอดีตผู้คุมคุกอิมเพลดาวนั่นเองนะผมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ไว้สำหรับเคาน์เตอร์พวกตัวละครสายวิ่ง อี เอ็กซ์ ต่างๆ อย่างเช่นยามาโตะหรือโอเด้งนะฮะเป็นตัวละคร meta ในปัจจุบันนี้นะครับผม เพราะตัวละครสองตัวนี้นะผมโอเด้งหรือยามาโตะเนี่ย ถ้าเกิดว่าจับธงอยู่เนี่ยเขาจะมีอมตะอยู่นะฮะตามเงื่อนไขต่างๆของทั้งสองตัวละครนะครับผมแต่ถ้าเกิดตัวละครนี้ตีตัวละครสองตัวนี้นะผมไออมตะหรือเลือดเหลือหนึ่งที่มันมีอยู่เนี่ยมันจะไม่ส่งผลหรือมันจะไม่ทำงานทันทีนะฮะก็คือสามารถฆ่าคาธงได้เลยนะผมตัวละครตัวนี้ และยังไม่พอนะผม skill ที่หนึ่งเนี่ยปกติมันมี damage อยู่แล้วนะผมแต่ถ้าเกิดว่าโจมตีใส่สายวิ่งนะผมจะทำ damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเลยนะผมจาก สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วยนะฮะจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมแล้วถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้นะฮะโจมตีใส่ตัวละครที่กำลังจับธงอยู่เมื่อกี้ damage บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าเขากำลังจับธงอยู่ด้วยนะฮะมันจะ boost attack ให้ตัวเองอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวิเลยแล้วก็เด้งเลือดให้ตัวเองด้วยนะเรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้เอาไว้ฆ่าพวกตัวละครที่ชอบดึงธงเหนียวๆนะผมแล้วมือไม่ยอมปล่อยธงสักทีคือตัวละครนี้สามารถฆ่าตายคาธงได้เลยแล้วก็ทำ damage ได้รุนแรงมากๆด้วยนะฮะแต่การเล่นตัวละครตัวนี้ต้องอาศัยความชำนาญเป็นพิเศษนะครับผมถ้าสมมติว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามมายืนด้วยกันสองตัวตัวนึงจับธงตัวนึงอยู่ข้างๆธงนะฮะถ้าเราใช้ตัวละครที่โจมตีหรือใส่ skill ไปเนี่ย โดยปกติแล้วนะผมถ้าเราไม่ล็อกเป้านะฮะตัวละครมันจะไปตีตัวข้างๆธงนะผมมันจะมีระบบป้องกันพิเศษของของเกมอยู่แล้วนะผมคือมันจะไม่ล็อกเป้าให้หาตัวที่ถือธงอยู่หรือจับธงอยู่นะฮะมันจะไปตีตัวข้างๆเสมอนะผมเพราะฉะนั้นการจะโจมตี skill ใส่ศัตรูเนี่ยเราต้องล็อก target ให้เรียบร้อยก็คือตัวที่ดึงธงนะฮะต้องกดคลิกให้ทันและใช้ skill ให้ทันนะผมถ้าเกิดช้าไปนิดเดียวนั่นหมายความว่าเขาดึงธงเสร็จแล้วนะผมเพราะตัวละครสายวิ่งดึงธงค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยนะฮะถ้าเราพลาดไปนิดเดียวคือเราใช้ skill ฟรีนะฮะเพราะฉะนั้นการเล่นตัวละครนี้นะผมต้องตาไวนะฮะแล้วก็ต้องมือไวด้วยนะผมล็อกเป้าศัตรูแล้วใช้ skill ทันทีถ้าเกิดช้านิดเดียวเขาดึงธงเสร็จเนี่ยเท่ากับเราว่าวเลยนะฮะใช้ skill ไม่โดนใครเลยนะผมเพราะฉะนั้นตัวละครนี้ค่อนข้างที่ต้องใช้ skill play พอสมควรเลยนะฮะ ตัวละครตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือฟิล์มโกกิลเตโซโลนั่นเองนะผมเป็นตัวละครสายหมัดสีน้ำเงินที่มีความสามารถโดดเด่นในการทำให้ศัตรูนะกลายเป็นทองคำนะฮะพร้อมกับสามารถที่จะมี skill หนึ่งที่จะทบ damage ที่ศัตรูทำใส่เราอะย้อนกลับไปหาศัตรูเองด้วยนะฮะเพราะ skill ที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถสร้างโล่ขึ้นมานะผมเพื่อจะบล็อก damage จากศัตรูนะผมแล้วก็ทบ damage ทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ศัตรูทำใส่เรานะผมย้อนกลับไปหาศัตรูเองด้วยนะครับซึ่งมันจะแรงมากๆเลยนะผม skill นี้แต่ข้อเสียคือมันอาจจะใช้ยากนิดนึงนะถ้าเกิดสมมติว่าเรารีบใช้เกินไปแล้วศัตรูเห็นทันนะเขาอาจจะไม่โจมตีมา แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในระหว่างที่ศัตรูกำลังจะปล่อย skill เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็นสถานะทองคำด้วยถ้าเขาเป็นประเภทตีระยะใกล้นะผมอย่างเช่นตัวละครโรเจอร์หรือลูฟี่เอ็กนะฮะเขากำลังจะปาดคามูซาริมาหรือว่าเขากำลังจะต่อยคิงคองกันมาถ้าเรากด skill นี้ทันเขาจะกลายเป็นสถานะทองคำนะผมแล้วก็ damage เนี่ยที่โจมตีเข้ามาหาเราอะเราสามารถทบ damage นั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เขาตีเข้ามาหาเราอะทบกลับไปหาศัตรูด้วยบวกกับ damage ห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะผมซึ่งมันจะเป็นอะไรที่อาจจะ one shot ตัวละครโรเจอร์ได้ด้วยนะผมหรือว่าอาจจะ one shot ตัวละครลูฟี่ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าลูฟี่เขามีการตาอาจจะเลื่อนเหลือหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ trait ตัวละครอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะผมก็คือการที่เราโจมตีศัตรูนะครับผมที่กำลังจับธงอยู่นะผมจะทำให้ศัตรูตัวนั้นน่ะกลายเป็นทองคำทันทีนะฮะอย่าง trait นี้นะครับผมสามารถแก้ทางตัวละครอย่างเช่นมาโก้หรือว่ายามาโตะได้ด้วยนะผมที่เขาไม่ยอมปล่อยธงนะฮะ นอกจากจะโดน knockback หรือสถานะ ซึ่งตัวละครนี้สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ด้วย เพราะเราสามารถที่จะทำให้เขาหยุดจากการจับธงได้ด้วยโดยการตีเขาแค่ครั้งเดียวนะผมเขาก็จะกลายเป็นทองคำทันที หลังจากที่เขาเป็นทองคำนะผมตัวละครตัวนี้เวลาที่โจมตีศัตรูที่เป็นทองคำเนี่ยจะทำให้ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็เด้งเลือดคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะนอกจากนั้นไม่พอนะผมจะมีอีก trait หนึ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดเราโดน burst damage นะผมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี เนี่ยคนที่ burst damage ใส่เราเนี่ยจะกลายเป็นสถานะทองคำทันทีอย่างเช่นลูฟี่เขากำลังจะต่อยหมัดคิงคองกันใส่เรานะผมแล้วเรากด skill หนึ่งไม่ทันนะผมพลาดไปโดนนะฮะ damage มันน่าจะแรงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดอยู่แล้วนะผมจะทำให้ลูฟี่เนี่ยกลายเป็นทองคำทันทีนะผมพอถ้าเป็นอย่างนั้นนะผมเราจะสามารถวางแผนว่าเราจะหนีหรือเราจะสู้ต่อหรือเรามี skill พอไหมที่เราจะสวนเขากลับนะมันเป็นอะไรที่ไว้ป้องกันตัวที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะแต่ข้อเสียของตัวละครตัวนี้ก็คือ skill หนึ่งอาจจะต้องชำนาญนิดนึงนะผมอาจจะต้องกดในระหว่างที่ศัตรูกำลังจะปล่อย skill จริงๆนะผมถ้ากดไว้ก่อนเนี่ยศัตรูสามารถเดินอ้อมธรรมดาโดยที่ไม่สนใจเราเลยก็ได้นะหรือว่าเขาจะรอ dodge ตอนที่เราปล่อยก็ได้ด้วยเช่นกันนะผมจังหวะมันจะต้องพอดีจริงๆนะผมถ้าไม่พอดีก็คือ skill หนึ่งเราอาจจะใช้ฟรีๆไปเลยนะฮะคนเล่นตัวละครตัวนี้ต้องเข้าใจ skill ของตัวละครตัวอื่นๆด้วยแอนิเมชันมันใช้ระยะเวลาในการปล่อยหรือไล่นานแค่ไหนนะผมเพื่อจะได้กะระยะเวลาในการกด skill หนึ่งให้ทันท่วงทีด้วยนะครับ ตัวละครถัดมานะผมก็คือทาฟาก้ารอนะผมร่าง Raid on โอนิกาชิมะนะเป็นตัวละครสายหมัดสีแดงที่มีความสามารถโดดเด่นในการตัดเลือดศัตรูนะผมทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะฟื้นคืนเลือดได้หรือว่าเด้งเลือดกลับคืนมาได้ในระยะเวลาหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็มี skill สองที่เป็น skill ที่จะทำ damage ได้รุนแรงมากๆนะผมเพราะจะสร้าง area พิเศษขึ้นมานะผมแล้วถ้าเกิดว่าเราสู้กับศัตรูใน area นี้นะผมเราจะทำ damage ใส่ศัตรูได้แรงมากๆแล้วก็จะมีการตายด้วยนะฮะ แต่ว่าข้อเสียคือศัตรูจะไม่ค่อยอยู่ใน area นี้ให้เราสักเท่าไหร่นะผมอีกข้อดีของตัวละครตัวนี้ก็คือการโจมตีศัตรูที่เป็นธาตุที่แพ้ทางเรานะผมเช่นสีเขียวนะผมจะตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมก็อย่างเช่นตัวละครอย่างโรเจอร์หรือแชงค์ตัวใหม่นะผมหรือว่าจะเป็นตัวละครตัวอื่นๆที่เป็นตัวละครสีเขียวเนี่ยก็อาจจะโดน damage จากตัวนี้แรงขึ้นเยอะเลยนะฮะแต่โดยภาพรวมแล้วนะผม trait ของตัวละครตัวนี้จะเน้นไปในทางของการตัดเลือดเป็นส่วนใหญ่นะผมการที่เราจะ kill ศัตรูเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะผมเพราะมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้ burst แรงขนาดนั้นนะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการค่อยๆตีไปสร้าง area room ขึ้นมาเพื่อจะได้โจมตีธรรมดาแรงขึ้นนะฮะถ้าเกิดศัตรูไม่อยู่ใน room น่ะก็อาจจะมีความลำบากในการไล่จัดการศัตรูเพราะว่าตัวละครตัวนี้ damage มันขึ้นอยู่กับ skill สองซะส่วนใหญ่นะส่วน skill ที่หนึ่งนะเอาไว้เหมือนกับปิด score kill ศัตรูไปนะผมเพราะ damage มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่มันมีความสามารถของการตัดเลือดอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นการเล่นตัวละครตัวนี้อาจจะต้องอาศัยความชำนาญในการใช้ skill สองให้ดีในการสร้าง room ขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมกับการสร้าง room หรือว่าสร้าง area พิเศษขึ้นมาเพื่อเราจะได้หามุมในการโจมตีได้ถูกต้องนะถ้าเราไปสร้างผิดที่นะผมศัตรูก็อาจจะออกได้ง่ายๆแล้วก็หนีจากเราได้ไม่ยากนะผมแล้วก็สวนเรากลับได้โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตีศัตรูด้วยซ้ำนะผมเพราะตัวละครเราไม่ได้อึดขนาดนั้นนะฮะ ตัวละครถัดไปนะผมก็คือเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือว่าหนวดขาวนั่นเองนะผมตัวละครสายหมัดสีเขียวนะที่มีความสามารถโดดเด่นในการทำให้ศัตรูติดสั่นไหวนะผมจากการโจมตีปกติครั้งที่สามหรือว่าการใช้ skill สองนั่นเองนะฮะการใช้ skill สองก็เป็น skill ระยะไกลเป็น skill charge ด้วยนะผมที่มี damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะสั่นไหวด้วยนะฮะส่วนท่าที่หนึ่งก็มีความสามารถแฝงอยู่ในนั้นเช่นกันนะผมจาก trait ของตัวละครนะถ้าเราใช้ skill นี้โดนศัตรูนะผมเราสามารถเก็บ stack attack ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งเลยนะครับผมแล้วเป็น skill ที่ cooldown ค่อนข้างที่จะไวพอสมควรเลยนะผมถ้าศัตรูโดนเข้าไปเนี่ยแล้วเป็นกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เนี่ยจะทำ damage แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะส่วนข้อเสียของตัวละครตัวนี้นะผมเราตอนเริ่มเกมเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าไปบวกได้สุดขนาดนั้นนะผมเพราะตัวละครตัวนี้อาจจะต้องการ Defense Buff เพื่อให้ตัวเองเนี่ยอึดสักหน่อยนะผมซึ่งการได้มาซึ่ง Defense Buff เนี่ยจะได้มาจากการที่เราฆ่าศัตรูได้นะฮะหรือว่าศัตรูฆ่าเพื่อนเราได้นะผมเราก็จะเก็บได้ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมต่อการตายหนึ่งครั้งที่เกิดขึ้นในสนามที่ไม่ใช่เรานะฮะเก็บได้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีสักหน่อยนะผมตัวละครตัวนี้จะอึดมากๆสามารถเข้าไปยืน fight ได้กับหลายตัวละครเลยนะครับผมสิ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญของตัวละครตัวนี้คือการทำให้ศัตรูติดสั่นไหวนะผมเพราะมันจะลด cooldown skill สองลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเด้งเลือดให้เราเองด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าศัตรูติดสั่นไหวนะผมอาจจะถูก combo one shot เลยก็ได้นะผมก็คือมีค่าเท่ากับตายเลยนะฮะถ้าเกิดโดนสั่นไหวทีเดียวนะผมเพราะมันจะสามารถต่อ combo ไปเรื่อยๆได้หรือว่า last shot ด้วย skill หนึ่งก็ได้นะผมเพราะ damage ตัวนี้เรียกได้เลยว่าจัดจ้านมากๆจริงๆครับ มาดูกันที่ตัวละครตัวถัดไปกันเลยนะผมนั่นคือแจ็คแห่งภัยแล้งแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนะฮะ เป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างที่จะจัดจ้านมากๆนะครับผมแล้วก็มีการเก็บ stack attack ได้ด้วยนะฮะมีการโจมตีดูดเลือดด้วยนะผมนั่นก็คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะผม skill หนึ่งของตัวละครตัวนี้ระยะไกลมากๆแล้วตีเป็นชุดด้วยนะครับผมโดนชุดเดียวอาจจะตายเลยก็ได้นะผมเพราะ damage แรงจัดๆเลยนะฮะส่วน skill ที่สองสามารถใช้ในการเคลียร์ทางกันธงหรือว่าจะบุกศัตรูก็ได้นะผมเป็น skill ที่สารพัดประโยชน์เลยนะผมมีลด damage ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่กลายร่างเป็นแมมมอสนะฮะชนศัตรูแล้วทำให้ศัตรูน่ะ knockback ไกลขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมแล้วก่อนที่จะชนเนี่ยทำให้ศัตรูติดสั่นไหวได้ด้วยนะผมสามารถใช้กันธงกับพวกตัวละครอย่างเมาโก้หรือยามาโตะที่ไม่สามารถที่จะถูกขัดได้นะฮะส่วนข้อเสียของตัวละครตัวนี้นะผมการเคลื่อนไหวหรือ movement ค่อนข้างที่จะช้ามากๆนะครับผมในเรื่องของการโจมตีปกติธรรมดาหรือว่าการใช้ skill เนี่ยจะมีระยะเวลาในการไล่หรือว่าจะมีท่าทางแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะนานทำให้ศัตรูอาจจะสามารถที่จะทำ perfect dodge ได้ไม่ยากนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของคนที่เล่นตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับผมอาจจะต้องเล่นให้คล่องๆหรือว่าจะต้องมีการดัก dodge ให้ดีๆหลอกศัตรูฝั่งตรงข้ามให้ดีๆก่อนที่จะใช้ skill ด้วยนะครับผม ตัวละครตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือซาโบหมัดแดงนะฮะเป็นตัวละครที่มีความสามารถโดดเด่นในการเอาไว้ต่อสู้กับตัวละครที่ทำให้เราติดสถานะได้นะฮะเนื่องจากว่า skill ที่หนึ่งของตัวละครตัวนี้สามารถทำให้เราแปลงไปอยู่ในร่างของ Flame Flame State หรือว่าสถานะไฟลุกนะครับตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดอยู่ในสถานะไฟลุกนะผมมันจะกันสถานะเอฟเฟกต์จากศัตรูทั้งหมดเลยนะก็คือว่ามันจะกันได้ทุกสถานะจากศัตรูนะผมพร้อมกับเปลี่ยนการโจมตีปกติธรรมดานะผมให้กลายเป็นการโจมตีระยะไกลขึ้นนะฮะจากปกติตีระยะใกล้ก็จะเปลี่ยนเป็นตีระยะไกลเหมือนอาคายโนะนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้จะเน้นไปที่การทำให้ศัตรูติดสถานะไฟไหม้นะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูติดสถานะไฟไหม้แล้วเราไปโจมตีใส่ศัตรูเราก็จะเด้งเลือดด้วยนะครับผมแล้วก็ทำ damage แรงขึ้นด้วยนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือถ้าเจอกับศัตรูที่ไม่ค่อยติดสถานะนะครับผมอาจจะเกิดความลำบากได้นะเพราะว่าตัวละครมันจะไม่มีการเด้งเลือดกลับมานะฮะแล้วก็ทำ damage ได้ไม่แรงเท่าที่ควรนะผมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill หนึ่งของตัวละครตัวนี้ cooldown ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะฮะอาจจะต้องใช้เหรียญหรือว่าเซตเหรียญที่มันลด cooldown skill หนึ่งพอสมควรเลยนะผมเพื่อที่จะเอาให้ skill หนึ่งเนี่ยมันกลับมาใช้ได้บ่อยๆมากกว่านี้นะฮะแล้วก็สถานะไฟลุกนะครับผมถ้าเราดึงธงนะฮะสถานะนี้จะหายไปทันทีเลยนะครับ ตัวละครตัวถัดไปนะครับผมนั่นคือชาร์ลอตเพลอสเพโลนั่นเองตัวละครสายหมัดสีเขียวนะครับผมเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการที่ทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็น Candy Man นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าติดสถานะนี้แค่ครั้งเดียวนะผมมีโอกาสกลับบ่อได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมถ้ากรณีที่ฝั่งตรงข้ามหรือทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ได้มาขัด skill หรือ combo ตัวละครตัวนี้นะฮะ ทั้ง skill หนึ่งและ skill สองนะผมสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็น Candy Man ได้หมดเลยนะผมแต่ทีเด็ดเนี่ยก็คือ skill ที่หนึ่งนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะผมไม่ว่าศัตรูจะเลือดเท่าไหร่นะผมมันจะทำ damage เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขาแช่เราได้ทำให้เรากลายเป็น candy ได้นะผมเขาแค่จะต้องทำ damage ใส่เราให้เราเลือดน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะผมเพื่อการันตีว่าเราโดนไอ้ skill เนี้ยเข้าไปหรือ skill นี้ล้มทับใส่ทีเดียวเนี่ยคือตายแน่นอนนะผมอันนี้คือสิ่งที่มันทำให้ตัวละครตัวนี้โหดมากๆเลยนะเพราะว่า skill นี้นี่แหละมันไม่สนใจ defense ไม่สนใจเลือดว่าเลือดจะเท่าไหร่นะมันจะทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดเลยนะครับตอนที่โลงศพมันทับลงมานะฮะแต่ข้อเสียของตัวละครตัวนี้นะผมถ้าเกิดว่าเจอกับตัวละครที่มันกันสถานะหรือว่าลดระยะเวลาในการโดนสถานะนะผมทำให้มันต่อ combo ไม่ได้นะมันก็จะมีความลำบากมากๆเพราะว่าการโจมตีปกติธรรมดาของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะช้ามากๆนะฮะมันต้องการพึ่งสถานะเป็นหลักๆในการต่อสู้เลยนะผมถ้าเจอกับตัวละครที่กันสถานะเหมือนซาโบไฟหรือว่าอุนติหรือว่าจะเป็นแชงตัวใหม่ก็ดีหรืออาคายนุเนี่ยคือตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าแพ้ทางมากๆเลยนะครับผม ตัวละครตัวถัดไปนะครับผมนั่นคืออุตะจากฟิล์มเลสนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครสายหมัดสีแดงที่มี damage ค่อนข้างที่จะสุดมากๆเลยนะครับตัวหนึ่งในเกมนะฮะแล้วก็ยังมีสถานะพิเศษอย่างซิงซิงอีกนะครับผมที่จะทำให้ศัตรูถูกตึงเอาไว้นะผมไม่สามารถขยับไปไหนมาไหนได้แล้วเรายังสามารถที่จะ โจมตีใส่ศัตรูตอนที่เขาติดสถานะเนี่ยรุนแรงขึ้นด้วยนะผมยังไม่พอยังเด้งเลือดกลับมาให้เราด้วยนะฮะแล้วก็มี skill สองที่ damage ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากๆเลยนะผมเพราะว่ามัน boost critical กับ skill นี้ด้วยนะผมแปลว่าโอกาสในการที่จะติด critical จากการใช้ skill สองน่ะเยอะมากๆเลยนะผมแต่ข้อเสียของตัวละครนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราเจอกับตัวละครที่มันกันสถานะนะฮะ เราจะมีความลำบากของการ regen เกราะพิเศษของเรานะผมเพราะปกติเนี่ยตัวละครตัวนี้จะมี trait ในการที่จะมีเกราะพิเศษเพิ่มขึ้นมาเหมือนตัวละครโซบะมาร์กนั่นเองนะฮะคือเกราะตัวนี้จะเป็นเหมือนกันตายดีที่สามารถ regen ได้นะผมอาจจะดีกว่ากันตายนะผมเพราะว่ามันสามารถ regen กลับมาได้จากการที่ทำให้ศัตรูติดสถานะซิงซิงแต่ถ้าเจอตัวละครที่ไม่ติดสถานะนี้ เราก็จะไม่สามารถ regen เกราะนี้ได้ทำให้เราอะตัวบางเฉียบเลยนะผมถ้าเกิดโดน damage หนักๆก็อาจจะไม่รอดแล้วก็ไม่มีกันตายด้วยนะนี่ก็คือข้อเสียของตัวละครตัวนี้นะฮะมาอยู่กันที่ตัวละครถัดไปนะผมอุนติหกล่องนภาจากกลุ่มไวอสูรนะฮะเป็นตัวละครสายหมัดที่เรียกได้ว่าสามารถงัดกับสายหมัดได้แทบทุกตัวในเกมนะผมแต่ว่าต้องมีชั้นเชิงหน่อยนะฮะเพราะตัวละครตัวนี้ยิ่งตีสายหมัดเรายิ่งโจมตีแรงขึ้นนะผมจะเก็บ stack จากการโจมตีสายหมัดนะฮะแล้วก็เด้งเลือดคืนมาด้วยระหว่างที่เราโจมตีกับสายหมัดด้วยกันเองนะครับผมเป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากๆเลยนะผมแล้วก็มีการโจมตีแบบเป็นชุดนะครับผมหลายฮิตโดยเฉพาะ skill หนึ่งเนี่ยถ้าได้โขกตัวละครสายหมัดบอกได้เลยว่า attack เราจะเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลไม่พอนะผมแล้วยังทำ damage ใส่ศัตรูได้แบบสุดๆมากๆเลยนะผมขอแค่ได้โขกจังๆนะผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากๆเลยนะครับและอีกหนึ่ง trait ที่สำคัญของตัวละครตัวนี้ก็คือลดระยะเวลาในการติดสถานะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นไฟเผา แคนดี้แมนนะผมหรือว่าจะทำให้เป็นหินนะจะติดอยู่แค่ประมาณหนึ่งวิเท่านั้นนะผมแล้วก็จะหายนะเป็นตัวละครที่เคาน์เตอร์กับตัวละครสถานะได้ดีมากๆเลยนะครับผมแต่ข้อเสียของตัวละครตัวนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราเจอตัวละครที่เป็นสายโล่ที่ถึกๆหน่อยหรือว่าการ damage เป็นชุดได้ดีอย่างโจสนะครับผมหรือว่าเป็นไคโดนะฮะหรือจะเป็นตัวเซตโต้ก็ดีนะผมอุนติอาจจะสู้กับตัวละครเหล่านี้ค่อนข้างที่จะยากนะผมเพราะว่าตัวละครพวกนี้จะอึดมากๆเราอาจจะตีไม่เข้าเลยนะผมจะสู้ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องไปหาสายหมัดเพื่อเก็บ stack attack ก่อนนะฮะก่อนที่จะเข้า fight กับตัวละครพวกนี้นะครับผมไม่งั้นก็อาจจะตีไม่เข้ากลายเป็นว่าไปเพิ่มเลือดให้ไคโดอะไรอย่างเงี้ยหรือไปยืนตีเสียเวลาเปล่าๆนะผมเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องมี stack attack ให้มากพอนะผมก่อนที่จะไปงัดกับตัวละครสายโล่หรือว่าสายวิ่งก็ดีนะการที่เราไปสู้กับตัวละครสายอื่นที่ไม่ใช่สายหมัดเนี่ยเราจะไม่มีการ regen เลือดนะผมอันนี้ก็อาจจะสร้างความลำบากได้พอสมควรนะครับเพราะข้อเสียตัวละครตัวนี้ก็คือไม่มีการตายนะผมผมจะไม่มีเด้งเลือดคืนมาอีกถ้าโจมตีตัวละครตัวอื่นที่ไม่ใช่สายหมัดด้วยกันเองเนาะ ตัวละครตัวถัดมานะผมนั่นก็คือโดฟามิงโกร่างหนุ่มนั่นเองนะผมเป็นตัวละครสายหมัดสีน้ำเงินที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยใน meta ปัจจุบันนะไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะผมตัวละครตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่ดีนะฮะเนื่องจาก skill สองของเขานะผมจะมีการสร้างโล่ขึ้นมานะผมมาป้องกันให้ด้วยนะฮะก็คือโล่นี้จะสามารถกัน damage ได้นานมากๆพอสมควรเลยนะผมที่จะทำให้เรา kill ศัตรูได้ก่อนที่ศัตรูจะทำลายโล่เราเสียอีกนะฮะ trait ของตัวละครตัวนี้ทีเด็ดคือถ้าเกิดว่าเลือดเราน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะไม่ติดสถานะต่างๆใดๆจากศัตรูนะผม แล้วก็เพิ่มการโจมตีปกติธรรมดาแรงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้ว trait ของตัวละครเนี่ยยังเอื้อให้กับตัวละครตัวนี้ในการที่จะรี cooldown skill สองลงอีกนะครับผม เพื่อจะทำให้เราสามารถสร้างโล่ได้เรื่อยๆนะครับผม มีโล่ขึ้นมากันได้เรื่อยๆนะฮะ แต่ข้อควรระวังของตัวละครตัวนี้ก็คือพยายามเปิดโล่ในมุมที่เหมาะสมนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดผิดจังหวะนะผมเขาอาจจะไม่สนใจเราก็ได้แล้วเขาอาจจะวิ่งหนีปล่อยให้โล่เราหมดฟรีแล้วเราอดยิง ถ้าเราอดยิงนั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่ได้ลด cooldown skill สองเพื่อจะได้ใช้อีกในครั้งต่อไป นั่นเป็นจุดอ่อนที่แบบสำคัญมากๆของตัวละครตัวนี้นะฮะ ถ้าไม่มีโล่นะผมตัวละครตัวนี้จะทำอะไรค่อนข้างที่จะยากมากๆนะผม เพราะว่าการโจมตีธรรมดาหรือว่าการใช้ skill เนี่ยต้องการระยะพอสมควรนะผม มาอยู่กันที่ตัวละครตัวถัดไปนะผมนั่นก็คือมังกี้ดีลูฟี่นะผมหรือว่า อี เอ็กซ์ ลูฟี่นั่นเองนะฮะเป็นตัวละครสายหมัดสีน้ำเงินนะผมที่สามารถเปลี่ยนเป็นสายวิ่งได้ด้วยนะฮะตัวละครตัวนี้ข้อดีคือ damage รุนแรงมากๆแล้วก็เก็บ stack attack ได้ง่ายมากๆด้วยนะผม แล้วยังไม่พอนะผม skill ของตัวละครนี้ทั้งสอง skill เนี่ยมีการทำให้ตัวละครเป็นอมตะในระหว่างที่ใช้ด้วยนะผมเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเราสามารถ skill ยัดหน้าศัตรูโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าศัตรูจะตีสวนเรามาได้นะฮะ แต่ข้อเสียหลักๆก็คือตัวละครมันบางมากๆนะครับผมแล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะเดาทางง่ายแล้วก็ dodge ง่ายนะผมเพราะ skill มันมีแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะใครที่เจอบ่อยๆก็สามารถที่จะ dodge ได้หรือว่าหลบได้ไม่ยากนะฮะการที่จะเล่นตัวละครนี้ออกมาให้ได้ดีนะผมเราจะต้องเหลี่ยมใส่ศัตรูให้เป็นนะฮะก็คือทำให้ศัตรูเสีย dodge ไปก่อนที่จะใช้ skill นะผมเพราะ skill เรา dodge ค่อนข้างที่จะง่ายนะผมนอกจากนั้นนะฮะเราจะต้องดูด้วยนะว่าสถานการณ์ไหนเราควรจะแปลงเป็นร่างไหนนะผมเพื่อที่จะได้ทำให้เราได้เปรียบนะผมถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างผิดนะผมแทนที่เราจะได้เปรียบนะผมอาจจะกลายเป็นเราเสียเปรียบแทนก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีแล้วก็ต้องฝึกให้ชำนาญพอสมควรนะผมว่าตอนไหนเราควรจะแปลงเป็นร่างอะไรนะแล้วก็จังหวะไหนเราควรจะแปลงเป็นร่างไหนนะครับผมตัวละครถัดไปนะผมนั่นก็คือ อี เอ็กซ์ ตัวล่าสุดของเรานั่นเองนะผมฟิล์มเลสแชงนะฮะตัวละครสายหมัดสีเขียวนะผม เป็นตัวละครที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของฮาคิ state นะผมการได้มาซึ่งฮาคิ state จะมีอยู่สองวิธีนะผมก็คือการ Perfect Dodge นะฮะก็จะได้ฮาคิ state มาเช่นกันนะผมแล้วก็อีกอันนึงก็คือการใช้ skill สองนะผมก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะฮาคิ state นั่นเองนะผมสถานะฮาคิ state นะผมมีความสามารถมากมายหลายอย่างนะผมก็คือการสถานะจากศัตรูด้วยนะผม ไม่ถูกล็อกเป้าโดยใช้ skill ด้วยนะผมก็คือโจมตีปกติธรรมดาก็สามารถล็อกได้ปกตินะฮะแล้วก็ไม่ติดชะงักด้วยนะผมนอกจากนั้นไม่พอนะผมสถานะนี้ยังสามารถตัด max เลือดศัตรูได้ด้วยนะผมก็คือจะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำใส่ตัวไปหักลบกับ max เลือดศัตรูแล้วสถานะนี้อยู่ถาวรจนกว่าศัตรูจะตายเลยนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจะโกงเลยนะผมสถานะนี้ตัวละครตัวนี้ยังสามารถที่จะเก็บ stack attack จากการ knockback ศัตรูได้ด้วยนะผมซึ่งการ knockback ศัตรูเนี่ยทำได้จากการใช้ skill หนึ่งกับการโจมตีปกติธรรมดาครั้งที่สามนะฮะจะทำให้ศัตรูติด knockback นะครับผมซึ่งมันทำได้ง่ายมากๆนะผมนั่นหมายความว่าตัวละครตัวนี้สามารถเก็บ stack ได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะฮะ จุดอ่อนของตัวละครตัวนี้นะผมนั่นก็คือตัวละครมันบางมากๆนะผมแล้วก็ต้องพึ่งพาสถานะฮาคิ state ตลอดเวลานะผมถ้าไม่มีสถานะฮาคิ state นะตัวละครตัวนี้จะตีสวนใครแทบจะไม่ได้เพราะว่าการโจมตีปกติธรรมดาของมันค่อนข้างที่จะช้ามากๆและถูกขัดได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะเล่นตัวละครนี้ออกมาให้ได้ดีนะผมเราต้องเลี้ยงสถานะฮาคิ state ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมจากการ perfect dodge นะผมหรือไม่ก็การตีศัตรูไปเรื่อยๆยิ่งเราตีศัตรูได้มากเท่าไหร่นะผมสถานะฮาคิก็จะถูกยืดออกให้ได้นานมากเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้นะผมเราก็อาจจะถูกศัตรูตีสวนจนตายก็เป็นไปได้นะผมนั่นก็คือจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมมาอยู่กันกับตัวละครตัวถัดไปกันเลยนะครับผมโกดีโรเจอร์หรือราชาแห่งโจรสลัดนั่นเองนะฮะ เป็นตัวละครสายหมัดสีเขียวที่เข้ามานานแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวละครไม่เคยตกยุคไปไหนเลยนะครับ เป็นตัวละคร damage burst ที่แรงมากๆเลยนะผมสามารถเก็บ stack จากการใช้ skill หนึ่งให้โดนเท่านั้นเองนะครับผม เก็บสะสมได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผม stack ของ Attack นะฮะ trait ที่สำคัญของตัวละครตัวนี้เลยนะผมถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูที่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเราจะกันชะงักนะผมเป็นเวลา สิบ วินาทีเลยนะฮะก็คือสามารถตีสวนกับใครก็ได้นะผมในช่วงนั้น แล้วยังมี skill สองที่ดีมากๆด้วยนะผมใช้ในการลด damage ด้วยนะฮะแล้วก็ทบ damage ย้อนกลับไปหาศัตรูที่โจมตีเรามาได้ด้วยนะฮะยิ่งเขาตีใส่เราแรงเท่าไหร่เราก็จะทบ damage เหล่านั้นอ่ะย้อนกลับไปหาศัตรูแรงเท่านั้นด้วยนะฮะแล้วก็บวกกับ damage ที่เราทำอยู่แล้วนะผมเจ็ดร้อยหกสิบสี่นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แรงมากๆเลยนะครับ skill สองเนี่ยเป็น skill ที่กดค้างได้นานมากๆแล้วก็ชาร์จได้นานมากๆด้วยนะฮะระหว่างที่ชาร์จเนี่ยลด damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอนะผมกันสถานะทุกอย่างที่ศัตรูจะทำใส่เราได้ด้วยนะฮะแต่ว่าจะแพ้อยู่อย่างเดียวก็คือการถูก knockback นั่นเองนะผมถ้าเกิดถูก knockback ก็คือจะถูก cancel skill นี้ทันทีนะอันนี้อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับผมข้อเสียของตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คือไม่มีการกันสถานะนั่นเองนะถ้าเกิดเราพลาดโดนสถานะศัตรูก็อาจจะถูก combo จากศัตรูทีเดียวตายก็เป็นไปได้เช่นกันนะผมอย่างเช่นหนวดขาวนะฮะถ้าเขาทำสั่นไหวใส่เราได้เราก็อาจจะพลาดท่าแล้วก็โดนเขาฆ่าได้นะหรือจะเป็นเพลอสเปโลถ้าเกิดเขาทำแคนดี้แมนใส่เราได้เราก็อาจจะพลาดท่าแล้วโดนเขาฆ่าตายได้เช่นกันนะครับผมตัวละครตัวสุดท้ายนะผมนั่นก็คืออาคายนูนั่นเองนะฮะเป็นตัวละครสายหมัดสีแดงที่เรียกได้ว่าครบเครื่องมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็น meta สีเขียวนะผมแล้วก็ตัวสถานะค่อนข้างที่จะเยอะนะตัวละครตัวนี้ไม่ได้แพ้ทางทั้งสีเขียวแล้วก็ตัวสถานะเลยนะผมเพราะเขามี skill สองนะผมที่เวลาที่ใช้เนี่ยจะทำให้เขาอยู่ในร่างของ Max Max State นั่นเองนะฮะ Max Max State จะทำให้เขากันสถานะได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นอมตะสามครั้งนะฮะนอกจากนั้นยังไม่พอยังสามารถเปลี่ยนการโจมตีธรรมดาเป็นโจมตีระยะไกลขึ้นด้วยนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดเผาไหม้สถานะเผาไหม้นี่ทำ damage ใส่ศัตรูเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะผม บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าติดสถานะเผาไหม้ทีเดียวเนี่ยเลือดหายไปถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดเลยนะแค่เผาไหม้อย่างเดียวนะยังไม่โดน damage เลยนะครับ ยิ่งทำเผาไหม้ใส่ศัตรูได้มากเท่าไหร่เรายิ่ง attack แรงมากขึ้นเท่านั้นนะผมเพราะว่า เราจะเก็บ stack ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเก็บสะสมได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะอีก trait หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสร้างความรำคาญให้กับศัตรูได้พอสมควรก็คือ ถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูที่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเราจะตัด cooldown dodge ศัตรูทิ้งไปเลยนะผมก็คือศัตรูไม่สามารถ dodge ได้นะฮะก็แปลว่าเราสามารถโจมตีใส่ศัตรูก่อนเพื่อตัด dodge ศัตรูแล้วก็ใช้ skill เพื่อ confirm ในการโดนแน่นอนนะฮะซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวละครโรเจอร์หรือแชงค์เจอตัวละครตัวเนี้ย ต้องเสียเวลากับมันมากๆเลยนะโดยเฉพาะเจอกับคนที่เล่นชำนาญหรือคล่องๆนะเขาสามารถใช้ skill สองในการหลบ skill แล้วมีมาไต่ตั้งสามครั้งนะครับผมกว่าจะทำ damage ใส่เขาได้จริงๆนะก็คือบอกได้เลยว่าเสียเวลาจัดๆนะแต่ข้อเสียของตัวละครตัวนี้ก็คือจะแพ้ตัวละครประเภทที่โจมตีหลายฮิตนะฮะอย่างเช่นอุนติหรือโดฟาก็คือตัวละครเหล่านี้เนี่ยที่โจมตีหลายฮิตเนี่ยอมตะเขาจะโดนล้างไปอย่างง่ายได้และหายไปอย่างไวนะผมแต่มันก็สามารถที่จะสวนตัวละครที่แก้ทางได้เหมือนกันนะผมถ้าเกิดว่าเล่นดีๆหรือว่า skill play ดีๆนะครับ โอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ สิบห้า อันดับสายหมัดใน meta ปัจจุบันนี้นะครับผมก็ต้องย้ำก่อนเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะฮะแต่ก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน